<laughs> พี่เอก ทำไงอยากชนะ
อยากชนะง่ายๆครับ แค่ลด Turnover ลง รู้จักว่า Turnover
เพียบเลยเมื่อกี้เล่นเพิ่งจบมาเพียบเลย
เอกอั๋นแชนนอลมาแล้วครับ สวัสดีครับ พบกับพวกเราเอกอั๋นขี้แย Channel
ไม่ใช่เมื่อกี้กินเผ็ดมา <laughs> สวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีครับอ้าวน้องๆมีปัญหาไปแข่ง
อืม อืม
ไม่ค่อยชนะ
มองว่า เอ้ยทำไมมันแพ้
แพ้เพราะอะไรอะไรอย่างนี้
เอออัดทำไมมันถึงแพ้
อ่า คือจริงๆมีปัจจัยมากมายที่ทำให้เราแพ้
ครับ
แต่สิ่งหนึ่งที่เราอยากจะแนะนำให้น้องๆระลึกถึง
เออ อืม
และพัฒนาลด Turnover ลง
หรือเรียกว่าแก้ไขตัวเราเองได้เออ
ครับก่อนอื่นเลย Turnover คืออะไรครับเฮีย
คือการเล่นอะไรก็ได้ที่เล่นแล้วผิดพลาด
อ่า
ไม่ว่าจะเป็นเลี้ยง
ครับ
ส่ง
ครับ
ชูต
อ่า
คุณเสีย turnover จากสามเรื่องหลักนี้หรือยัง
ว่าง่ายๆว่า Turnover เนี่ยเวลาคุณบุกไปอ่ะเราไม่ได้ยิง
อ่า ไม่ได้ยิง
เออ ถ้าบุกแล้วไม่ได้ยิงเนี่ยโดน Turnover แล้ว
ก็โดนแน่ๆ
ไม่ว่าจะส่งออก ถูกขโมย
อืม ใช่
หมด shot clock
เลี้ยงไม่ดี
ชูตไม่ลงสารพัดทุกอย่างนะครับ
มีทุกอย่างอืม
เพราะนั้นเราจะลด Turnover กันด้วย สาม เรื่อง
ครับ
เลี้ยงส่งและชูต เอาละ เรื่องแรกเลย
อืม
เรื่องของการเลี้ยง
ครับ
การเลี้ยงเนี่ยเสีย Turnover เรื่องไหนบ้างครับเฮีย
ที่เห็นบ่อยๆเลยนะพี่เอก
ครับ
มัวแต่เลี้ยงลอดขาอยู่นั่นน่ะ
แล้วถูกขโมย
แล้วก็ที่สำคัญคือบางทีติด
ติดขาตัวเอง
เลี้ยงเองติดเอง
แล้วก็หลุดไปออกไปอะไรสารพัดนะครับ
แล้วก็หลุดไป ใช่
เพราะฉะนั้นการเลี้ยงเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะลดง่ายมากเลย
อืม
ฝึกเลี้ยงเยอะๆ
ใช่
ให้มันติดมือ
ใช่
ให้มันคล่อง
ใช่
อย่าเลี้ยงไปมองบอลไป เป็นเรื่องของ
เออ
basic ง่ายๆเลย
ถูกต้อง
นะครับ เมื่อ basic คุณได้แล้ว คุณมีการเลี้ยงที่คล่องแคล่วแล้ว
อืม
สิ่งที่ต้องระลึกถึงต่อครับเฮีย
คือ
ได้บอล
ครับ
อย่ารีบเลี้ยง
เนี่ยสำคัญมาก
ถ้าคุณเลี้ยงเมื่อไหร่ คุณมีโอกาสเสีย turnover เยอะทันที
ใช่ครับ
นะครับ ไม่ว่าคุณจะเลี้ยงคล่องแค่ไหนก็ตาม เหตุผลคืออะไรรู้ไหมเฮีย
ใช่ เพราะอะไรครับ
เวลาที่เราบุกเนี่ยในการแข่งขันเนี่ย
เออ
เพื่อนมีห้าคนสามคนแล้วแต่
เออ
เลี้ยงปั๊บข้อจำกัดและตัวเลือกคุณจะลดลงทันที
พอเลี้ยง
ถ้าถ้าผมไม่รีบเลี้ยง ผมมีโอกาสหลายอย่าง
มีสามทางครับ
เพื่อนมาสกรีน
เออ
ใช้สกรีนหลบได้
ไป อืม
คู่สู้ห่าง ผมยังเซตยิงได้คู่สู้ถมมาผมยกหลอก
ยิงได้
ผมเคาะหลบไปเลี้ยงต่อได้
ส่ง ก็ว่ากันไปอืม
มีโอกาสที่จะทำแต้มทำสกอร์อะไรต่อไป
ใช่
แต่ถ้าได้บอลแล้วรีบเลี้ยง
พอคู่ต่อสู้มา
อุ้ย
ตกใจ
อุ้ย
ธรรมชาติของเด็กตกใจเกิดเกิดอะไรขึ้นครับ
ก็
จับปุ๊บ ทีนี้จบละ เหลืออะไรครับ เหลือส่งอย่างเดียวละ
แล้วส่งยังไง
นี่แหละครับปัญหา มันจะตามมาในข้อที่ต่อต่อมาด้วย
เลี้ยงคู่สู้มาจับบอล
ปุ๊บ
ชิดส่ง
ตายแล้ว
ส่งไงอ่ะ
ตายแล้ว เรียบร้อย
ส่งไม่ได้
เรียบร้อยเลย
ก็ต้องแบบเฮ้ยเฮ้ยช่วยหน่อยช่วยหน่อย แล้วก็โดนขโมยไป
อ่า ถูกต้องครับ
นี่คือเหตุผลว่าอย่ารีบเลี้ยงนะครับ
ใช่
เพราะถ้าคุณรักษาบอลให้ดี คุณสามารถใช้ขาหลักในการสร้างระยะ
หลอกคู่ต่อสู้ได้ก่อน
สร้างพื้นที่รักษาบอล่
ใช เราค่อยเลือกเล่น
นะครับ
อืม
ได้บอลรักษาบอลให้ดี
ครับ
ไม่ใช่ได้บอล
เขาก็ตีเลย
อ่าหรือได้บอล
ไม่ได้ไม่ได้อย่ารีบเลี้ยง
อย่ารีบเลี้ยงนะครับไม่ต้อง cross over หรอก
ไม่จำเป็นเลย
คุณใช้เพื่อนดีกว่า
ใช่
pick and roll
ใช่
screen
ครับ
ได้หมดนะครับแล้วคุณค่อยเลี้ยงไป layup อะไรก็ว่าไป
อ่า อ่า อ่า
เลี้ยงให้น้อยแต่เลี้ยงให้มีประสิทธิภาพ
ใช่
นั่นคือข้อที่หนึ่ง
ข้อที่หนึ่งเนี่ยเฮียเสริมอันหนึ่งพี่เอก
ครับ
บาสเด็กๆจะมีปัญหาหนึ่งคือบาสชายเดี่ยว
น้องจะได้บอลราวๆเส้นสามแต้ม
ครับ
แล้วน้องจะ cross over ไง
ตัวแรกหลุด
หลุดไงเร็วเร็วเก่ง
อ่า เร็วหลุด
เข้ามาเจอเซนเตอร์
เรียบร้อยเลย
แล้วก็มาถามผมว่าทำไงถึงจะหลบบล็อกเซนเตอร์ได้
คำตอบคือไม่มี
ดูอาการเว้ย
นี่คือเหตุผลที่ว่าไม่ควรเลี้ยงแบบนี้อ่ะ
เออเปลี่ยนจากการเลี้ยงเข้าไปทำแต้มเป็นเลี้ยงดึงตัวประกบสร้างพื้นที่ให้เพื่อนว่างไหม
อ่า ให้ เอ อได้ไหม
เออลองทำดูสิได้ไหมอย่างเงี้ยลด
ใช่ ใช่
turnover ครับเดี๋ยวไปดูข้อสองกัน
ครับ จัดไป
เรื่องที่สอง
ครับ
เรื่องของการส่ง
ส่ง
อย่างที่ต่อเนื่องจากข้อแรกเนี่ย
อ่า
ได้บอลรีบเลี้ยงตกใจจับส่ง
ครับ
ต้องส่งและ
อ่า
จวนตัวและ
อ่า
เนี่ยเป็นจังหวะที่จะเสีย turnover จากการส่งสูงที่สุดเลย
เรียกว่าคุณคุณเสียสอง turnover ในเวลาเดียวกันเลยนะ
หนึ่งคุณหันหลังให้คู่ต่อสู้
<laughs> ใช่
สองคุณไม่รู้ว่าเพื่อนคุณอยู่ไหน
ถูก
สามคุณเลี้ยงก็ไม่ได้แล้วนะ
ไม่ได้แล้ว
เพื่อนวิ่งมาคุณก็ต้องส่งไป
ใช่
เออส่งไป
แล้วบางคนพี่เอกเด็กๆเราบางคนลูกศิษย์เราบางคนพอได้บอลปุ๊บ
อืม ครับ
ไม่รู้การขยับขาหลักขาไม่หลักด้วยนะ
ขาหลุดอีก
ยืนขาตรงๆนิ่งๆอย่างเงี้ยตาย
บางทีขาหลุดก็ traveling
เออ
ขาตรงๆก็โดนเขาเบียดจนเสียหลัก
จนเสียหลักก็ traveling อีก
ก็เสียอีก
เรียบร้อย
เสียการครองบอล turnover อีก
เออ
เพราะนั้นเรื่องของการส่งนะครับจะทำเป็นเรื่องล้อเล่นไม่ได้เนี่ย
ไม่ได้เลย
เราต้องให้ความสำคัญเป็นอันดับต้นๆเลยมากกว่าเลี้ยงมากกว่าชูต
ใช่ครับ ใช่ครับ
ผมบอกเลยนะเรื่องส่งเนี่ยสำคัญที่สุดเลย
ใช่
ส่งอย่างไร
อืม
ไม่ให้ถูกขโมย
ครับ
ส่งอย่างไรให้เกิดประโยชน์
หรือเสีย turnover น้อยที่สุด
ไปทีละข้อ
ใช่
ถ้าส่งแบบนี้คือส่งแบบไม่มีแรงที่น้องๆมักจะเป็นนะครับคือส่งแบบ ย้อยๆย่อยๆไปรับบอลรับบอลรับบอล ให้ดูอีกทีเอาเฮียรับบอลรับบอลรับบอล
โอ้ย
คุณจะเห็นว่าเวลาที่ผมส่งย้อยสูงไปอ่ะ มันใช้ timing เยอะ
อืม
กว่าจะไปถึง
มันเดินทางช้าไป
ซึ่งระหว่างนั้นน่ะคู่ต่อสู้เขารู้แล้วว่าจะส่งให้เฮียอัน
ขโมยแน่ๆ
เขาไปดักหน้าแล้วไปกระโดดขโมยไปปัดไปแย่งแล้วอย่างเงี้ยเสีย turnover ทำยังไง ส่งตรงๆอ่ะ basic อ่ะ ระดับอกตรงๆอ่ะให้มันแรงให้มันเร็วอ่ะ เออ อย่างเงี้ยคู่ต่อสู้อ่านไม่ทัน
อ่า
เพราะว่าส่งได้เร็ว
อ่า
เห็นไหมครับ ส่งดีต้อง
น้ำหนักดี
ต้องรับดีด้วย
ใช่ต้องรับดีด้วย
ส่งดีแทบตายเพื่อนแม่งรับ
ปัก กระเด็น
turnover อีก
ใช่
ไม่ได้นะครับส่งให้ดี
ใช่
ต้องเลือกวิธีส่งให้เหมาะสมด้วยเฮีย
ใช่
เพื่อนขอบอลยังไง
อ่ะสมมติ
เออ
เราขอบอลแบบนี้
ขอบอลบน
ขอบอลบน
ส่งล่าง
ก็โดนขโมยดีครับ
เขาก็ตัดบอลดิเห็นไหม
เออ ขอบอลบน
ขอบอลบนส่งเบี้ยว
โอ้โห ก็ไม่ได้อีก
ขอบอลบนเลี้ยงเอง
อ้าวเฮ้ย
แล้วก็จวนตัวแล้วก็ส่ง
ก็ไม่เกิดประโยชน์อีก
ก็ไม่ได้อีก
ส่งเสียอีกแบบนี้
เนี่ยครับเหตุผลของการส่ง ดูให้ดีครับจะส่งก็คือส่ง
ขอบอลบน เพื่อนขยับ ถ้าเพื่อนขยับตามมาส่งคืนทำแต้มได้
ขอบอล
อ่า ตัวอย่างง่าย
ลูกกระดอนเป็นลูกที่สำคัญมากฝึกเยอะๆ
ๆ ให้สังเกตมือคู่ต่อสู้เอ้ยมือเพื่อนร่วมทีมขอบอล อ่า ขอบอล อ่า ปึ๊บ รับบอล อ่า รับบอล โอเค ขอบอล โอเค โอเค โอ้โห
ในสถานการณ์ของการแข่ง
ครับ
มันมีหลายสถานการณ์
ใช่
คุณไม่สามารถส่งท่านี้ได้ท่าเดียว
ไม่ได้
คุณไม่สามารถส่ง
ไม่ได้
ท่าเดียว
ถูกต้อง
คุณต้องมีส่งมือเดียวกระดอนพื้นสองมือกระดอนพื้น
ใช่ครับ ครับ
ส่งขณะวิ่ง
ใช่
น้ำหนักทุกอย่างการส่งเผื่อไปข้างหน้า
ใช่
การส่งตรงตัวการส่งน้ำหนักดีไม่ดียังไง
อืม
การดูมือที่ขอบอลของเพื่อน
ใช่
สำคัญหมดเลย
สำคัญจริงๆครับ
เนี่ยจะลด turnover แล้วสร้างโอกาสทำคะแนนคุณสูงมากๆซึ่งเป็นสิ่งที่น้องๆนักบาสผมบอกเลยว่าไม่ค่อยให้ความสนใจ
ใช่เลย ใช่เลย อันหนึ่งที่เฮียเห็นกับการที่เฮียสอนเด็กๆมานะพี่เอก
อืม
ผิดบ่อยที่สุดเลยคือกรณีอย่างนี้ครับ
ครับ
สมมุติว่าพี่เอกกำลังจะวิ่งไปที่ห่วง พี่เอกขอบอล เด็กๆส่วนมากจะส่งไปที่ตัวครับ แล้วแปลว่าอะไร
นี่มือขอบอลตรงนี้
อ่า เด็กๆเพื่อนขอบอลไปข้างหน้านะ แต่เพื่อนส่งไปที่ตัว ภาพที่เกิดขึ้นคือบอลมันจะหลังหักแบบนี้ครับ วิ่งไปขอบอล ปั้ง เห็นไหมครับ หลังหัก ไม่ได้ อย่างนี้คือเพื่อนเสียเปรียบเลย เผลอๆบาดเจ็บด้วย เพราะนั้นคือสังเกตการให้บอลนะครับ แต่ละเพลย์ให้สังเกตเพื่อนร่วมทีม
ใช่
การวิ่ง
คือแบบแบบฝึกหัดง่ายๆเนี่ยวิ่งคู่ไปกับเพื่อนแล้วส่งไปข้างหน้าวิ่งไปวิ่งไป
สำคัญมาก ใช่ ใช่
รับบอลให้อยู่ส่งให้ตรงน้ำหนักให้ดี
ใช่ ถูกต้องครับ
ส่งกระดอนส่งระดับอกส่งเนื้อหัว
อ่า
ไม่ส่งแบบไม่มีแรง
ใช่
ส่งแบบไม่ถึงเนี่ยขออก
ขออก
ส่งเข่า
โอ้โห ติดพื้นขอออก
แบบเนี้ย
ขอออกส่งขึ้นบน
ขออก
อย่างเงี้ยไม่ได้
อย่างเงี้ยไม่ได้ต้องไปแก้ไขนะครับ
เออใช่เลย
อีกอันนึงครับเรื่องของการส่งครับเฮีย
ยังไง
จ้องส่ง
โอ้
คำว่าจ้องส่งครับเฮียจริงๆแล้วเป็นอย่างนี้
คิดนานไปหน่อย
หนึ่งจ้องแล้วนาน
นานไป
สองจ้องแล้วเห็นแต่เพื่อนไม่เห็นตัวประกบ
เออ
เนี่ยจะเกิดเกิด turnover ตรงเนี้ย
ใช่
เพราะตัวประกบเห็นเรา
ใช่
เราเห็นเพื่อน
ใช่
เราส่งไปตัวประกบก็ตัดเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วอ่ะไม่จำเป็นต้อง
เออ
no look pass เสมอหรอก
ไม่จำเป็นเลย
เพราะบางที no look pass เนี่ย
เออ
เพื่อนบอกไม่รู้
คือตามไม่ทัน
ไม่ได้ให้สัญญาณเลยว่าจะส่ง
ใช่ใช่
เหมือนหลอกตัวประกบอะหลอกหมดเลยหลอกแม้กระทั่งเพื่อนร่วมทีมอะ
ใช่ เออ
แล้ว no look pass ไขว้หลังอีกต่างหาก
เขาเรียกว่าเซนส์บอลไม่ถึงกัน
มันจะไปรับได้ยังไงเฮีย
เออ ก็ไม่ได้อยู่ดี
หลอกกันทั้งสนาม
ถูกต้องครับ
จริงๆทำได้ไม่ผิดเฮียเพียงแต่ว่าอยากจะขอแนะนำให้น้องๆทำจากง่ายๆก่อน
ใช่ครับ
จ้องส่งอย่างไร
เออ
อย่าลืมจ้องตัวประกบคุณด้วย
ใช่ ถูกต้อง
แล้วจะคุณจะรู้ว่าเอ้ยส่งไม่ได้นี่หว่า
โปรดคิดไว้ว่าเมื่อคุณกำลังมองเพื่อนคุณน่ะ คู่ต่อสู้เขาก็มองคุณอยู่นะ
อ่ะสำคัญนะ สำคัญนะฟังอีกทีเฮียพูดอีกทีดิ
<laughs> เมื่อคุณกำลังมองเพื่อนคุณที่จะส่งอะครับ คู่ต่อสู้เขาก็มองคุณอยู่เหมือนกันนะครับ
แต่คุณไม่มองคู่ต่อสู้ไง
แต่คุณไม่ได้มองคู่ต่อสู้นะครับ
นั้นบอลไปเมื่อไหร่
ใช่
ขโมยเมื่อนั้นเนี่ย
โดนแน่ๆ
นะครับ
ใช่ ใช่
และที่สำคัญแน่นอนมีคนส่งมีคนรับ
ครับ
อย่างที่พูดไปแล้วครับคนรับครับเฮีย
อืม
มือพร้อมรับบอลป่ะ
ยกมือไหม
คุณพร้อมรับบอลไหนเวลาวิ่ง
เออ
พร้อมรับล่างหรือคุณเห็นตัวพร้อมรับบนคุณให้สัญญาณเพื่อนไหม
คนรับที่ไม่ควรเกิดขึ้นนะพี่เอกวิ่งอย่างนี้ครับ แล้วมือไม่มีครับ ปัง ไม่ทันแล้วเห็นปะ
รับไม่ทัน
ถ้าจะวิ่งถ้าจะวิ่งยกมือขอบอล เห็นไหมครับเกิดอะไรขึ้น
อ่ามันจะมีทิศทางที่จะส่งได้
อ่ามือ มือสำคัญมากสำคัญมาก
นะครับเป็นเรื่องที่น้องๆต้องไปสังเกตเยอะๆ
ใช่
ฝึกเยอะๆ
ใช่มันมีข้อสุดท้ายหนึ่งพี่เอกที่เฮียอยากฝากมากเลยเรื่องการส่ง
ส่งยังไงฮะ
ที่ไม่ควรเสีย turnover เลยนะแบบนี้จะลดได้แน่ๆเลยคือ
ครับ ครับ
คุณต้องวิเคราะห์ให้ออกว่าเพื่อนร่วมทีมเราแต่ละคนที่เราจะส่งให้เนี่ย
ต้องแยกแยะไหม
ความสามารถ ต้องแยกแยะนะ
วิเคราะห์ ต้องแยกแยะใช่ไหมอ่าอ่า
เออนิดนึง <laughs> คุณต้องรู้ก่อนว่าอย่างเพื่อนคนนี้เขามีพลังในการรับมากน้อยแค่ไหน พี่เอกจะเห็นไหมว่าบางคนอันนี้อันนี้พลังอะไรพลังนี้ <laughs> คือบางคนน่ะมือไม้เขาอ่อน
อ่า
แต่เราไปให้ระดับอกแรงๆอ่ะ
นอนน้อยเฮียนอนน้อย
อย่างนั้นเหรอ
นอนน้อยมือหลอยมือหลอย
อ่าเขาจะรับไม่ได้กลับกันถ้าสมมติเรารู้ว่าพี่เอกรับบอลแรงไม่ได้ เราเปลี่ยนเป็นบอลกระดอน
เอ้ย
เขาจะรับง่ายกว่า
โอเค
นะครับแต่ถ้าเขามือแข็งแรง ให้ไปเลยยังไงเขารับได้เพราะฉะนั้นคุณต้องจินตนาการให้ออกว่าเพื่อนคุณแต่ละคนเนี่ยมี skill แข็งแรงแค่ไหน
ทักษะไม่เท่ากัน
เออไม่เท่ากันนะครับไม่เท่ากันนะ
ความแข็งแรงไม่เท่ากัน ส่วนสูงไม่เท่ากัน
ใช่
ขนาดไม่เท่ากัน
แล้วก็กินปริมาณไม่เท่ากัน
ใช่เพราะฉะนั้นส่งให้ใครดูด้วย
ดูด้วย
เพื่อนสูงร้อยสี่สิบ
ครับ
ส่งอย่างกับคนให้ร้อยแปดสิบ
อันนั้นก็ไม่ไหวนะ
เนี่ยข้ามหัวเงี้ยเนี่ย
อันนี้ก็ไม่ไหวนะ
ดูเพื่อนด้วย
ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวใช่ถูกต้องถูกต้อง
เออส่งให้เหมาะกับเพื่อนนะครับ แน่นอนมีส่งมีรับบอกไปแล้วนะครับต้องได้ทั้งสองเรื่อง
อ่า
เรื่องสุดท้ายแล้ว
เรื่องฮอตฮิตเลยเรื่องนี้
ชูด
ชูดยังไง
ชูดยังไงไม่ให้เสีย turnover
อืม
จะ turnover ได้เนี่ยมีหลายเรื่องเนี่ย
อืม
ชูดว่าว
ครับ
ถูกบล็อก
บ้าชูด
บาชูดชูดแล้วเสีย
เออ
rebound
เออ
เนี่ยเสีย turnover ทั้งหมด
เออ
เฮียผมก็ชูดลงนะ
อืม
ใช่ดิก็คุณชูดลงแต่จังหวะที่ชูดไม่ลงไม่บอกไง
ประมาณสิบลงหนึ่ง
ถ่ายคลิปอะ
เออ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 
ยิงสิบลูกลงอะ
เออ
ไม่ลงไปห้าสิบแม่งตัดออก ไม่ได้พูดถึงเรานะ
<laughs> โอเคโอเค
คุณต้องมีความแม่นในระดับที่คุณฝึกซ้อมมาก่อน
เออ
ผมยกตัวอย่างง่ายที่สุดนะ
อืม
ลูกชูตใต้แป้น
ครับ
ชูตสิบลงสิบแบบไม่มีตัวประกบคุณทำได้หรือยัง
ครับ
ถ้าทำได้แล้วไปสังเกตตัวเองเวลามีตัวประกบคุณยังทำได้อยู่ไหม
เออ
บางคน ชูตอนซ้อมเนี่ย
ท่านี้เลย พอเล่นจริง กลัว
แลบลิ้นด้วย
แลบลิ้นด้วยกลัว เปลี่ยนเปลี่ยนอาการเฉยอันนี้อันนี้อันนี้ลมบ้าหมูเข้าแล้วไม่ใช่แล้วเขาเรียกว่าไม่เหมือนเดิม
น้องๆประสบการณ์น้อย
เออ
ตกใจ
ใช่
ในเกมแข่งขันตกใจไอ้ที่ซ้อมมาลืมหมด
ใช่ ใช่ หายหมดเลย
ไอ้บอกว่าเฮ้ยยืนเหยียบเส้น
วางขาให้เท่ากัน
ย่อหัวเข่าส่งแรงกระโดดขึ้นตรงๆ
เออ ลืมหมด
ค้างมือ
เออ
ลืมหมดว่าคุณไม่ได้ชูตในท่าที่คุณควรชูตอ่ะ
ถูกต้อง
เนี่ยเป็นสิ่งที่ทำให้คุณเสีย turnover
ใช่ครับ
นะครับหนึ่ง ชูตก็ผิดท่า
เออ
สอง ชูตไม่มองตัวประกบ
เออ
ได้บอลตกใจต้องชูตแหละ
ต้องชูละ
เนี่ยได้บอลซ้อมมาเนี่ยขั้นสองชูต
เออ
โอ้โดนบล็อกเต็มมือเลย
แล้วก็จะแบบทำไมผมโดนบล็อกอ่ะ
ไม่มองเลย
ก็ไม่มองก่อนอ่าอ่า
ไม่มองเลยมีตัวประกบ
อ่า
หรือ ผม speed สาย speed king
เออ
crossover หลุด layup ใต้แป้นโดนบล็อก
เออ
เฮ้ยทำไมโดนบล็อกพี่เอกช่วยหน่อย
ถ้า ถ้าโดนลูกเดียวเฮียเฉยๆ
โดนเป็นสิบ
โดนเป็นสิบแบบเดิม
เนี่ย
ผิดปกติแล้ว
นะครับอย่างที่บอกเลยข้อที่หนึ่งคุณซ้อมมายังไงคุณไม่ใช้ท่าชูตที่คุณซ้อมมาในการชูตจริง
อืม ครับ
ข้อที่สองคุณมั่นใจเกินไปโดยลืมสังเกตตัวประกบ
ครับ
ตัวประกบเขาวิ่งหาคุณตลอดเวลาคุณชูตอะ
อืม
กลัวด้วยบางที
อืม
วิ่งมาเนี่ยโหจะชูตสามมันวิ่งไปแต่ไกลเลยห่างห้าเมตรเลยแต่คุณลนหมดแล้ว
เออ เออ ป๊อตไปก่อนละ
ไอ้ไอ้ที่ซ้อมมาเพี้ยนหมดแล้ว
หายหมด
เนี่ยเสีย turnover หมดนะครับ
ใช่
อันที่สามเนี่ย
อืม
reload
ปั๊ม
ใครจะรอให้คุณว่างชูตขนาดนั้น
ขอปั๊มหน่อย
ทำให้ดูหน่อยแล้วกันนะเฮ้ยเฮียผมว่าง
โอเค
โอ้โหว่าง
ฮึบ โอ้โห โคตรปั๊มอ่ะเอาใหม่เอาใหม่ปั๊มแบบขอบอลด้วยขอบอลอึ๊บหนึ่ง สองสามสี่สี่วินาทีครับคุณว่าคุณจะโดนบล็อกไหมกับการไม่ต้องใช้เวลาเยอะขอบอลปุ๊บหนึ่งสองยิงแล้วฮะอย่างน้อยหายไปแล้วครึ่งหนึ่ง
basic การชูตที่ดีตอนซ้อมอ่ะ
อืม
ต้องทำให้ชัวร์มากๆแล้วพอตอนแข่งเปอร์เซ็นต์มันจะลดลง
ใช่ คือเฮียจะสอนเด็กว่าสมมติยิงสิบลงสิบใช่ไหมพี่เอกตอนซ้อมอ่ะตอนแข่งให้คิดไปเลยเหลือครึ่งเดียว
เออ ใช่
ให้คิดไปเลยว่าเหลือครึ่งเดียว
ใช่
อืม
คุณต้องไปเพิ่มความแข็งแรงของร่างกาย
ใช่
คุณต้องเพิ่ม core muscle
ใช่
ไม่ใช่กล้ามเนื้อคอนะแกนกลางของร่างกาย
<laughs> แกนกลาง
นะ กล้ามเนื้อขาการกระโดด balance ทรงตัว
ใช่
การหายใจ
และสุดท้ายคืออะไรรู้ไหม
อะไร ใจคุณอะ
ความกดดัน
เออ
คุณจะเอาชนะมันได้ไหม
ใจคุณอะได้เปล่า
เออ
ลูกใต้แป้นเนี่ยชอบชูตไม่ลงอะ นึกสภาพโอ้โห
สั่นเลย
แม่งทำทางส่งกันแทบตายสกรีนเอาวิ่ง pick and roll ถึงใต้แป้นยิงไม่ลง
ได้ ได้มาอย่างสวยแต่แม่งสั่น <laughs> มีมีจริงมีจริงมี
ยิงไม่ลง นะครับเนี่ยมันจะทำให้คุณไม่สามารถทำแต้มได้แล้วก็เสีย turnover คนชูตชูตไปไม่ว่ากัน
เออ
ไอคนไม่ได้ชูตอะ
เออ
สกรีนเอาบ้าง
เออ
rebound อะรู้จักเปล่า
เออ
rebound อะ
เออ
เออ ไม่ค่อยทำกันนะครับ
อืม
มักจะมองลูกจนกระทั่งข้ามหัวไปแล้วก็ไปแย่งกันตุบตับตุบตับ
อ่าอ่าอ่า
บาดเจ็บล้มตายกันระเนระนาด
อันนี้เป็น option เสริมที่ควรจะเพิ่มเข้าไป
นะครับคุณต้องรู้จักสกรีนเอาหน่อย
อืม ใช่
บอลตกปุ๊บคว้าไม่ต้องกระโดดด้วยซ้ำเนี่ย
เออ
ทำให้ได้
โอเค
นะครับยิ่งทำเยอะยิ่งทำบ่อยติดตัวคุณจะอัตโนมัติ
ครับ
สบาย ใครเห็นก็ชื่นชมโค้ชที่ไหนเห็นก็เรียกติดตัวจริง
อืม อ่าฮะ
เฮ้ย เฮีย
ครับ
มึงเล่นดีมาก
ครับ
มึงสกรีนเอาได้ดีมาก
ครับ
ไปฝึกชูตเยอะๆ
เอาเหรอ
แม่งชูตไม่ลง
เอาเหรอ
เออ
ต้องยิงกว่านี้เยอะกว่านี้ใช่ไหม
ต้องยิงให้ลงด้วย
โอเคได้
นะครับเรื่องของการชูต แค่นี้แหละ
โอเค
บอลมา
โอ้โห อ่า
หายร้องไห้ยัง
โอ้ดีขึ้นเยอะเลยพี่เอก
ดีขึ้นเยอะนะเออ
คือพอเรารู้ วิธีแก้ไขฮะ
ใช่
เราไม่ต้องสนใจคู่แข่งแล้วพี่เอก
ใช่
เราแก้ที่ตัวเราก่อน
ต้อง
ลดที่ตัวเราเองก่อน
ต้องเลย
ง่ายๆเลย
ถ้าคุณเล่นยากเกินไป
เออ
ก็เสียโอกาส
เออ
มีความเสี่ยงที่จะ turnover สูง
มากมาก
ล้อเลี้ยงลอดขาหนึ่งทีก็เสี่ยงแล้ว
ใช่
แทนที่คุณเลี้ยงธรรมดาได้
ใช่
ไม่เลี้ยงอยากเท่อยากหล่อ
ถูกต้อง ถูกต้อง
ชูตอยากสามแต้มไงได้บอลชูตสามตลอด
อืม
เนี่ยเสี่ยง
อย่าเสพติดการยิงสามแต้ม
เสี่ยงอีกอันหนึ่งผมขอเสริมผมลืม
ครับ ยังไง
จะเสีย turnover เมื่อคุณไม่รู้กติกาที่แน่ชัด
โอ้อันนี้เยอะเลยสำหรับ
เช่น
น้องๆเลยเยอะมากพี่เอก
basic เลยนะ
เออ
เลี้ยงจับเลี้ยงต่อ
อันนี้โดน
โดนแล้วนะ
เออ
ผมพูดแค่นี้น้องบอกเฮ้ยไอ้เหี้ยผมรู้อยู่แล้วบางคนไม่รู้
ไม่รู้
ผมว่าบางคนไม่รู้นะเออน้องๆบางคนไม่รู้นะขาหลักคืออะไร
เออไม่รู้นะ เออ ขาหลักคืออะไร
ก้าวได้กี่ก้าว
เออ
จับบอลอ่ะเพื่อนส่งมาจับบอลก้าวได้กี่ก้าวก้าวเลยได้ไหม
อ่า
หรือต้องเลี้ยงก่อนตอบได้ไหม
อ่า เห็นไหม
อ่ารู้ป่ะ
อืม
อ่ากติกาที่ทำให้คุณฟาวทั้งหลายแหล่
ใช่
พวกนี้ต้องไปศึกษาให้ชัดเจน
เยอะมากนะ
ไปแข่งแล้วคุณโดนเป่า อย่าใช้อารมณ์นะ
อ่า
สมมติเฮียเป็นกรรมการผมเล่นฟาวเฮียเป่าปิ๊
ปังฟาว
ฟาวยังไงครับผมไม่รู้
อ่าต้องถาม
ถามเลย
ใช่
ฟาวอย่างนี้ไอ้น้อง
ใช่
กินแล้วไม่จ่ายตังค์อ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่อยากพลาดต้องดูคลิปของเราเอกอั๋นแชนนอลนะกดติดตามแล้วไปดูย้อนคลิปเก่าๆมีโคตรสารพัดความรู้
ครับ เออ ค่อยๆดูค่อยๆทำเฮียว่าได้ประโยชน์
ที่ทำที่ทำให้น้องได้ประโยชน์ในการฝึกซ้อม
ใช่ ใช่
วันนี้ต้องขอบคุณสนามบาส
บี Pro ครับผม
เสื้อสวยๆ
นี่ฮะ Dude Sport
กางเกงที่รัดเข่า
เอ่อทาท่า
อ่านะครับมาครบนะครับอย่าลืมกดติดตามพวกเราเอกอั๋นแชนนอลมีปัญหาอะไรคอมเมนต์ไว้หน่อย
มาครบ ทีเด็ด โอเค เออ
นะเผื่อเฮียจะได้รู้นะได้ทำอะไรให้น้องๆได้ศึกษากัน
ใช่ อืม
วันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ฉันมาจากเด็กน้อยที่มีความฝัน ใช้หัวใจและบาทลูกนั้น จนมาเป็นเอกอัน เอกอัน เอกอัน เอกอั๋น Channel.